สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามแนวทางของพ่อหลายนะคะ พ่อหลายงวดที่ผ่านมานี่มื้อสุดท้ายเพิ่นขอแนวทางกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ขอ3โตตรงๆ ปู่ให้544 445นะคะ ผลปรากฏว่าเลขออก3โตตรงๆนะคะ งวดนี้พ่อหลายขอ2โตนะคะ ขอ2โตล่างจะไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ ผลปรากฏว่าปู่ให้2โตล่างชัดๆนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ เลขจะออกขอช่วงตี 2เนาะ
แม่น
แล้วการลักษณะการขอพ่อหลายว่าขอ3โตตรงๆ
แม่น
เพิ่นเลยให้ 544เนาะ
เพิ่นก็ แม่น
เลขถูก
45 45ขึ้นก่อนเลยยังจำบ่ได้แล้วแต่ว่า
มันเป็นเรียงเทิงๆมาเป็น445ถ้านับจากข้างล่างมาเป็น
ตรงคัก 544 นั่น
544 มันก็ตัวเดียวกัน เพิ่นก็ให้3ตัวตรงๆ
แม่น
เรางวดนี้พ่อหลายขอแตะมือใดค่ะ
ขอวันเมื่อคืนนี่แหละตี 3แต่ว่ามันเป็นของวันศุกร์เห็นบ่เฮ้ยบ่แม่นมื้อนี้วันอาทิตย์บ่
ค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์
คืนวันศุกร์ตี 3ก็เป็นวันเสาร์เนาะ
ค่ะ แล้วลักษณะการขอพ่อหลายว่าจังไดงวดนี่
พวกกระสวดมนต์ไอ้ คาถาปู่ท้าวเวสนี่ล่ะแล้วก็เก้าจบแล้วก็ ขอว่าเป็นเลขท้ายสองตัว เลขท้ายสองตัวของลอตเตอรี่ที่ไปหาสั่งลอตเตอรี่เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็ให้มา15
เอา เอาบ่ได้ขอ3ตัวคืองวดที่ผ่านมา
สามตัวสิรอวันที่13
อ๋อวันที่13สิขอ3ตัว
แม่น
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ขอ2ตัว
เมื่อคืนวันเสาร์ตี 3ตี 3มันก็เป็นวันเสาร์เนาะของวันศุกร์นั่นแหละ
ค่ะค่ะ ขอวันศุกร์ช่วงตี 3เป็นวันเสาร์แล้ว
แม่น แต่ว่าคันเขางวดนี้พวก นายกเขาเจ้าก็มากินก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าก็ ถ่ายรูปไปแล้วเด้อ <laughs> พวกนายกกันเทศบาล
บัดนี้ คือได้ยินพ่อว่างวดก่อนขอ3โตก็ให้3โตงวดนี้ขอ2โตก็ให้2โต
แม่น แม่นก็สิว่าให้สองตัวที่ ตัวที่สามสุดท้ายมันเป็นดำๆคือจังบ่มีเลขเลยเห็นไหม
มันบ่ชัด
มันเป็นไปได้อยู่บ่พ่อเลขสองเลขธูปจะมี2ตัว
แม่นคือดำ กันนั่นแล้วบาดนี้สวยมากจังเป็นค่อยเริ่มชัดขึ้นมาเป็นเลขแต่ว่าคนมาเห็นต่างๆก็ว่า
อืม
เด็กน้อยเห็นว่าเป็นเลข4เพิ่นว่า ผู้ลางคนก็ว่าเป็นเลข6ผู้ลางคนว่าเป็นเลข8อยู่สามอันนี่ละ แต่ที่แน่ๆเป็นเลข6
บ่ค่ะ
แม่น
ที่แรกพ่อ
แต่ว่าผมบ่เอาผมก็
ที่แรกพ่อเห็นตัวใด
15ชัดแจ๋วเลย
ตอนกลางคืนเห็นแค่15
แม่นชัดเลยนี่มาถ่าย
ตกสวยมากมาเห็นตัวที่ 3 ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ชัดๆเลยนี่ แต่ว่าตัว ผมว่าเป็นเลข6เลยเนาะ
อันที่544 445พ่อหลายเอาออกแล้วบ่ค่ะ
ทั้งแล้ว เอาออกแล้ว
อ๋อลุงเฮงบ่ได้ทายลุงเฮงบ่ได้มา
อ๋อแสดงว่าขอนี่เทื่อที่สองบ่ครับ
งวดที่2
งวดที่สอง
งวดวังหันเพิ่นขอ
แม่น
คืนมื้อเลขสิออกขอตีสองขอสามตัวตรงๆเพิ่นเลยให้ 544
อันนี้ผมขอเลขกันท้ายสองตัวของลอตเตอรี่นะ
บัดงวดนี้ขอสองตัว
ขอสองตัวเพิ่นก็ให้สองตัวเลยผมว่าเพราะว่าตัวที่สามบ่มีไหมเฮาแต่สิเห็น สวยมากจังสิเห็น
ที่แรกเห็นแค่ 15 ตอนกลางคืนนี่เห็นแค่ 15สวยมากตัวที่สามจังเห็นแสดงว่าเพิ่นให้ 15
หนึ่งหาชัดแจ๋วเลยขึ้นมาก่อน แมน แมน ตอนแรกมืดโอ้เพิ่นให้สองตัวทอีหลีตัวตามที่ขอตัวนี่ว่าเพราะว่ามันดำไปหมดแม่ธูปเป็นดำๆมันซื่อบ่เป็นตัวเลข
อ
พ่อืสวยมากคนมาเบิ่งเอ้าเป็นเลข4มันคือทางตัว
ม
A บางคนก็ว่าเลข8บางคนว่าเลข6
อืมไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นเลข6แล้วล่ะ คนแต่ว่า6ก็ผมก็บ่เอา6แต่ว่า ตัดสองตัวเลขวันครูเนาะเลขดังก็
อ่าอยู่ในนี่มันชัดแต่15เด้ล่ะ
เลยออก ครับ
เพราะว่าพ่อขอสองโตเนาะ
ชัดแต่หนึ่งหา แมนผมว่าขอสองตัวเพิ่นก็ให้สองตัวแต่ว่าผมได้ลอตเตอรี่สองใบแล้ว15
อันขอเทียบที่แรกกันได้ตัวใดก็ครับ
445 544นะ
อ๋อ 4 4 5 5 4 4งวดที่
งวดที่ผ่านมา
แม่น
ผ่านมา
แม่น
งวดที่ผ่านมาเพิ่นขอได้ 544 445มันได้ออก544งวดนี้เพิ่นว่า
อืม
ขอสองตัว
ขอสองโตก่อนแล้วใกล้ๆมือเลขออกเพิ่นจังสิ
งวดนี้ขอสองตัวก่อน
ครับ
ขอสามโต
วันที่ 13จังสิขอสัก13ตี 2
จังสิขออีกเทื่อนึง
จังสิขอเพิ่นอีกเป็นเลขขอสามตัว
ครับ
เป็น
อันนี้ขอสอง
รางวัลที่หนึ่ง
15 เด้อพี่น้องอาจจะเป็น156แต่ว่าโตที่ชัดที่สุดคือ15นะคะ
ตัว
พอหลายว่าเอา15เพราะว่าเพิ่นขอสองโตบ่ได้ขอสามโต
แม่น ขอสองตัวเพิ่นก็ให้สองตัว แต่ว่า
ชัดอยู่เด้
คนอยากเล่นอะไรตัด มันก็ไปตรงกับเลขวันคู่สิมีเลขสองตัวอีหลีผมว่าเอ้า
เออ
ถูกเพิ่นอันให้มาสองตัวมีอยู่บ่วะ
ถูก แต่ว่าตัวที่สามคล้ายๆว่ามันบ่ชัดคือเพิ่น
บ่ชัด
บ่ให้
ตอนแรกเนี่ยดำไปหมดเด้ บ่เป็นตัวเลขบ่หยัง ตอนเห็นกลางคืน
15นี่ชัดมากๆเลย
แม่น พ่อสวยมากพุ่นละคนเริ่มมาเบิ่งเอ้า มันเป็น เห็นบ่คือกันเนี่ยเล็กน้อยบ่เห็นว่าเป็นเลข4บ่เล็กน้อยมาเบิ่ง
หนูเห็นเป็นเลขหก
คือกัน ดวงไผดวงมันบ่ฮะ
ตาไผตา
เห็นกันเลย
เห็นบ่คือกัน
ตัวสุดท้าย
แต่ว่าชัดที่สุดคือ
ถ้าผมเน้นสองตัวข้างบนนั่นละ เน้น15แม่น
15ขอสองโตกับสองโตแล้ว
พอสองตัววันที่13ผมยังสิ
คันแม่นออกงวดนี้นี่
ดัง
ดังขนาดเพราะว่างวดก้อนนี่ขอสามโตเพิ่นก็ให้สามโตตรงๆเลย
ดังระเบิด แม่นเพราะว่างวดนี้คนมาเห็นหลายเพราะว่าเพิ่นอาจสิเบิ่งช่องของนนทิยานี่ล่ะ
ค่ะ
เบิ่ง
เพิ่นรอแม่เพิ่นว่ายามใดสิไปตามเลขธูปพ่อหลายหนูเลยว่าสิไปตามอยู่
เบิ่งซื่อแม่น แม่นเพราะว่าคนอาจสิเบิ่งว่า
เบิ่งชื่อก็สิเป็น
เพราะว่าธูปเนี่ยมันสิตัวกันจังไดก็ตัวบ่ได้ว่าอยู่ในธูปเนาะ
มันอยู่ในธูปมันบ่มีผู้ใดเขียนได้ไปซูนหน่อยๆมันก็แตกแล้วเด้นี่พ่อ
แม่น แล้ว แม่นแล้วก็จุด ตี 2ของวันที่29ก็เป็นวันเสาร์ของวันที่
30
30แม่น
เป็นเช้าวันที่
แม่น
30ตี 2มันเป็นวันที่30แล้วคือมื้อเลขออก
แม่น
แต่ว่ามื้อ พ่อขอวันช่วงตี 2มันก็เป็นวันเสาร์ขอวันศุกร์แต่ว่าเป็นตี 2มันก็เป็นวันเสาร์แล้วขอสองตัวล่างก่อน
วันเสาร์ คือ เก่าล่ะแต่ว่านี่ขอสองตัวลอตเตอรี่
ขอลักษณะกาขอสองตัว
ผู้ใดมั่นใจก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้ 15 แม่น
แล้ววันที่ 13พ่อจังสิขอสามตัว ก็ซ้ำเพิ่นให้สองตัวเพราะว่าสองตัวมันชัดเนาะลุงเฮงเนาะ
แม่น แต่ว่า
สองตัวมันชัดอยู่ 15
บ้านเลขที่นี่ก็ไปเข้ากับตรงกับหลายๆ
แม่นบ้านเลขที่ที่ว่าอัน
ผู้เขาเจ้าฝันอยู่เด้ 229บ้านเลขที่นี่
ลุงเฮงบ่ได้มาทายเนาะ
อืม
ที่พวกหนูมาตามตองวดเต้าขึ้นมาบ้านเพิ่นนี่มาแหนอยู่นี่ลุง
ไม่เห็นนั่นเลขไหม
เนี่ย
มาเห็นเลขอยู่ถัง
อยู่ทางน้ำแข็งนี่
เมื่อวันที่ 1ขึ้นวัน
น้ำแข็งอ่ะ
แม่น
ที่1ไหมที่
อืม
วันที่ 1มันเป็นของงวดนี่เนาะ
1 บ่
เต้ามาแต่ว่าบ้านเล
ก็เลยว่าสิออกงวด17นี่บ่หวยงวดนี้
ขที่เพิ่นมันเป็น299
บ้านเลขที่299แต่ว่าเลขถังน้ำแข็งเต้าไปแหนมันแหนกินน้ำมันน้ำคือบ่มีมันตัวบัก
หมู่ 2
อืม
ไงเลย
เนี่ย
ทั้งนี่
แต่วันที่1ตั้งแต่ตองวดเต้า
แหน อยู่ซื่อนี่เลยนี่แหนอยู่นี่เลยน้ำมันก็คือออกเออเราสิมากินน้ำบ่เข้าใจว่า
บ่มีน้ำ เต่าจัง
เต่าหิวน้ำบ่
เต่ามาแต่ไสบ่รู้แม่นบ่พ่อ
บ่ฮู้แต่ว่ามาเห็นได้หน่อยแล้วมาเห็นมืดๆเอ้ามาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งเต่าว่าซั่นเอาเต่าอย่างนี้มา
เคยเห็นอยู่อันงูมาบ้านเจ๊จันนี่มาอยู่ทางน้ำแข็งเพิ่นก็ไปนำเลขบ้านมันจังออกเลขอยู่ทางน้ำแข็งทั้งบนทั้งล่างลักษณะเดียวกันนี่แหละค่ะ
ของทางน้ำแข็งของอัน
นะคะ
บริษัทใดอันนี้ของบริษัทนี้
ทางบ่รู้บริษัทใดเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินนี่แหละค่ะนะคะ
มันมีหลายบริษัททางน้ำแข็ง เบอร์โทรสิบ่คือกัน
แต่ว่าเพิ่นว่าเต่ามาแหนอยู่ตรงที่
เป็นเบอร์โทรเขาเจ้าล่ะ
096เนี่ยนะคะ
เบิ่งเลขที่พอหลายขอ
แต่ว่าในคลิปนี้ก็มีแต่เลขธูปเด้อค่ะ
15 15
15ขอสองตัวหนึ่ง
ขอเพิ่นขอสองตัวเลยเอาแค่สองตัวแล้ว
เอาแค่สองตัวแค่15ล่ะ
เนาะ เอาแค่สองตัว
แต่ว่าคันผู้ใดว่า
ถ้า
ครับ
เบิ่งใน YouTube นั่นล่ะ
ก็ต้องรอสามตัวรอ
จักสิเป็นเลขใด
พ่อเราจะขอวันที่
13
13
วันที่13เพิ่นขอวันที่14เขาจังสิได้เห็น
แม่น
วันที่14 15เขาต้องมาตามโค้งสุดท้ายนำกันนะพ่อขอสามตัว
ครับ สิขอเป็นเลขท้ายสามตัวเพราะว่าก็อยากได้อยู่งวดต้องอันได้น้อยโพด
หวนว่างันค่ะ
อืม
ควร
โอ้สาม
ได้หลายปันไดงวดมหันครับได้หน่อย
ได้ 6,600 นี่แหละ 6,000
อ๋อได้ 6,000ได้หลักพัน
ขอสามตัวตรงๆเพิ่นก็ให้ตรงคักตรงแน่
ตรงแต่ว่าบอกผู้ลิ้นยามมื้อเช้าเพิ่นก็มาเด้ผู้ลิ้นตอนอยู่บ้านนครมันมาเล่นอยู่นี่ก็บอก
แล้วก็จะมาตามกันนะครับ มาตามเพิ่นวันที่ 13 เพิ่น
อย่าลืมเด้อจุดธูปได้
ขออีกนะครับ
จักเพิ่นซื้อบ่ซื้อ
มาตามนะครับ
แต่แม่นเพิ่นซื้อเพิ่นก็สิรวยเพิ่นเล่นหลายนะครับ
ค่ะ
ตัวใดเพิ่นจะได้สั่ง
4 4
เล่นหลาย
เก้าบ่เดี๋ยวผมมาตามเด้อ
เลขทะเบียนรถลูกไส้ที่ว่าให้ไปจองไว้ก็58ออกไปแล้วหวยก็ได้
ค่ะ 15นะคะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามให้เด้อค่ะ
3658
อันนี้เป็นขอสองตัวล่างก้อนนะคะ
น้องอยากย้ายมาที่บ้านพ่อหลาย พ่อหลายพวกสุดท้ายนะครับก็ยังไม่ได้มาตามนะครับ